ใครก็ตามนะครับที่กำลังงงว่าตัวเองนั้นจะเริ่มต้นอ่านหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยยังไงให้สอบติดได้นะครับ วันนี้พี่น็อตมี trick ดีๆนะครับที่รวบรวมจากรุ่นพี่ที่สอบติดตอนปี 64 นะครับมาแชร์ต่อถึงน้อง 65 มี step ทั้งหมด 5 step ที่น้องต้องทำด้วยกันนะครับจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ step ที่1นะครับก็คือการที่เราต้องรู้จักค้นหาตัวตนและรู้จักที่จะโฟกัสคณะที่ตัวเองต้องการจะสอบเข้าครับเนื่องจากว่าถ้าน้องๆไม่ได้มีการโฟกัสว่าอยากจะเข้าคณะอะไร การอ่านหนังสือของน้องๆจะเยอะมากจนเกินความจำเป็น และสุดท้ายผลลัพธ์ก็คืออ่านไม่ทันสักวิชาครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราต้องรู้จักค้นหาตัวตนตอนนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับคณะอะไร และตัวเองจะได้โฟกัสถูกจุด การอ่านหนังสือจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงออนไลน์แบบนี้นะครับ น้องๆก็ควรจะศึกษาหาความรู้นะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือการดูวิดีโอต่างๆก็ได้นะครับ รวมไปถึงการทำแบบทดสอบทางจิตวิทยา เช่น MBTI หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะช่วยเป็นแนวทางในการที่จะให้น้องนั้นค้นหาตัวตนได้อย่างแน่นอนครับ แต่พี่น็อตเนี่ยขอแนะนำหนึ่งในกิจกรรมนั้นนะครับ ในการที่เราจะค้นหาตัวตนได้นะครับ ก็คือ TCASter Open House นะครับ เป็นงานแนะแนวออนไลน์นะครับ ที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับมัธยม มหาลัยไปจนถึงวัยทำงานนะครับ โดยงานนี้นะครับจะมีการแนะแนวจากรุ่นพี่นะครับมากกว่า 60 คนในแต่ละสายอาชีพเลย ไม่ว่าน้องๆอยากจะเข้าคณะไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายหมอสายสุขภาพสายจัดการสายลุยสายชอตเนี่ยนะครับมีมากกว่า 20 คณะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นพี่อาชีพเนี่ยอีกมากกว่า 20 อาชีพด้วยกันนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยน้องๆจะสามารถได้ตั้งแต่การเข้าไปนะครับทำแบบทดสอบค้นหาตัวตนนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆที่อยู่ภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยได้ไปดูวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการแนะแนวคณะต่างๆที่ได้บอกไปนะครับ รวมไปถึงนะครับเราจะมีการช่วยน้องๆเนี่ยในการตัดช้อยคณะด้วยว่าตัวเองนั้นเหมาะกับคณะอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็เรายังมีการวางแผนการเตรียมตัวหลังจากที่น้องๆเนี่ยรู้ตัวตนแล้วด้วยนะครับ ว่าเราควรทำอะไรต่อไปนะครับ เรามีรีวิวความประทับใจจากปีที่แล้วมากเลยนะครับ ว่างานแนะแนวนี้ insight มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดนะครับของอาชีพต่างๆที่หลายคนไม่ควรรู้นะครับ ทุกคนจะได้รู้ในงาน TCASter Open House อย่างแน่นอนนะครับ จริงๆเหมาะกับทุกคนเลยครับ โดยเฉพาะใครก็ตามที่ต้องการจะเข้ามหาวิทยาลัย และยังไม่รู้ตัวตนว่าตัวเองอยากเข้าคณะอะไรกันแน่นะครับ ค่าสมัครเพียง 550 บาทนะครับ สามารถเข้าชมได้ทุกคณะเลย และที่สำคัญนะครับ งานนี้เรามีเกียรติบัตรให้น้องๆได้ร่วมเข้ากิจกรรมเนี่ยมากสูงสุดถึง 23 ใบเลยทีเดียวนะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ tcaster.net/openhouse ได้เลยครับ step ที่2นะครับ คือการที่เราเนี่ยต้องรู้จักวางแผนอ่านหนังสือให้ชัดเจนครับ หลังจากที่เราได้ scope คณะมาแล้วนะครับน้องๆต้องรู้นะครับว่าคณะเหล่านั้นเนี่ยมันมีการใช้วิชาอะไรบ้างที่ตัวเองต้องสอบนะครับและพอรู้แล้วเนี่ยเราต้องรู้อีกนะครับว่าในวิชาเหล่านั้นที่ใช้ในการสอบเนี่ยนะครับมันมีบทไหนที่จะต้องโฟกัสบทไหนออกเยอะบทไหนออกน้อยเพื่อเราจะได้มาจัดลำดับความสำคัญในการอ่านหนังสือและนำมาใส่ในตารางอ่านหนังสือของเราและก็อ่านหนังสือเป็นประจำทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้น้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตัวช่วยตัวหนึ่งที่พี่น็อตอยากจะแนะนำในการวางแผนอ่านหนังสือนะครับก็คือ TCASter Application ครับซึ่งแอปนี้เนี่ยโหลดฟรีทั้ง iOS และ Android เลยนะครับถ้าน้องๆโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับน้องๆก็จะสามารถเข้าไปค้นหาได้เลยครับว่าน้องๆอยากเข้าคณะและมหาวิทยาลัยไหนเพราะแอปนี้เนี่ยจะรวบรวมระเบียบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระบบ TCAS ไว้ครอบคลุมมากๆเลยนะครับน้องๆเพียงแค่เลือกมหาวิทยาลัยเลือกคณะนะครับแล้วก็ไปดูว่าคณะที่ตัวเองต้องการจะเรียนนั้นมีการใช้เกณฑ์คะแนนวิชาอะไรบ้างและในกรณีที่คณะที่น้องๆอยากเข้าเนี่ยมีมากกว่า1คณะนะครับน้องๆก็สามารถที่จะกดเพิ่มคณะในดวงใจไว้แบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการ bookmark ไว้ว่าเราอยากเข้าคณะไหนและหลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะทำ plan การอ่านหนังสือได้นะครับโดยการเข้าฟังก์ชันเตรียมสอบนะครับในฟีเจอร์คะแนนที่ใช้สอบนะครับมันก็จะสามารถ generate plan ออกมาแบบนี้ได้นะครับในกรณีที่น้องๆเนี่ยมีคณะในดวงใจมากกว่า1คณะนะครับมันก็จะบอกภาพรวมเลยว่าคณะไหนที่ต้องใช้วิชาอะไรร่วมกันบ้าง อันนี้จะสะดวกมากๆในการที่น้องๆเนี่ยอยากเข้าหลายคณะ แต่ว่าอยากจะจัดแผนอ่านหนังสือให้เป็นระบบนะครับ ตรงนี้จะช่วยได้เลยว่าน้องควรจะเอาวิชาไหนขึ้นอ่านก่อน และวิชาไหนควรอ่านทีหลังนะครับ และนะครับที่สำคัญในแต่ละวิชาเนี่ยน้องๆหลายคนคงอยากรู้สถิติข้อสอบเก่าว่าวิชานั้นๆเนี่ยออกบทไหนเยอะบทไหนน้อย ในแอปนี้นะครับก็สามารถบอกได้นะครับในฟีเจอร์สถิติข้อสอบนะครับ เพียงแค่กดเข้าไปในข้อสอบฉบับที่เราต้องการจะรู้นะครับ มันก็จะแสดงออกมาเลยนะครับว่าในแต่ละวิชานั้นมันออกบทไหนที่เยอะ บทไหนที่เยอะก็จะขึ้นข้างบนครับ บทไหนที่น้อยก็จะลงข้างล่าง ดังนั้นมันก็จะนำไปสู่การจัดการอ่านหนังสือของน้องๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ และนอกจากนี้เนี่ย TCASter Application จริงๆมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ดูดวงค่ายและทุนฝึกทำข้อสอบนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยโหลดมาลองใช้กันนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวช่วยในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้กับน้องๆได้อย่างจริงๆครับ step ที่3นะครับ step สุดฮิตเลยครับที่รุ่นพี่ทุกคนจะพูดถึงนะครับคือการต้องทดสอบตัวเอง หมายความว่าหลังจากที่เราอ่านหนังสือตามแผนต่างๆออกมาแล้วนะครับ เราต้องหาข้อสอบต่างๆมาฝึกทำเสมือนจริงครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้น้องๆเนี่ยได้จับเวลาเสมือนจริงได้ทวนความรู้แล้วนะครับ การทำแบบนี้มันจะทำให้เราคุ้นชินกับข้อสอบมากขึ้น พอไปสอบจริงจะไม่รู้สึกลน ไม่รู้สึกตื่นเต้น และไม่รู้สึกตระหนกกับโจทย์ที่จะมีให้มากจนเกินไป ซึ่งน้องๆอาจจะสามารถทำได้จากการหาหนังสือนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับที่มีโจทย์เยอะๆมาฝึกทำนะครับเนื่องจากว่าเราต้องมีการประเมินผลว่าสิ่งที่ตัวเองอ่านมานั้นนะครับมันสำเร็จผลหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น็อตเนี่ยก็จะมาแนะนำแหล่งในการฝึกนะครับสนามสอบนะครับกับ TCASter Mock Exam นะครับ TCASter Mock Exam ของ TCAS65 นี้นะครับมันเป็นการสอบจำลองครับโดยเราเนี่ยทำข้อสอบให้มีความใกล้เคียงกับการสอบในรายวิชา GAT PAT วิชาสามัญวิชาเฉพาะแพทย์ให้แม่นและใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เห็นแนวข้อสอบก่อนใครนั่นเองครับในปีนี้นะครับ TCASter Mock Exam ของเราเนี่ยก็จะมีการจัดสอบอยู่ในช่วงตุลาคมนะครับปี 64 นี้ซึ่งปีนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทาง TCASter Mock Exam เนี่ยก็ได้เปลี่ยนรูปแบบจากการสอบแบบออฟไลน์ให้กลายเป็นออนไลน์ถึงแม้ว่าอาจจะขาดบรรยากาศเสมือนจริงไปบ้างแต่เชื่อเถอะครับว่าการได้ลองข้อสอบจริงการได้เห็นข้อสอบและได้ประเมินผลตัวเองเนี่ยยังมีครบเหมือนเดิมนะครับนี่คือตารางสอบนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องๆจะได้รับจากการสอบ TCASter Mock Exam นอกจากการได้ข้อสอบนะครับได้ไฟล์เฉลยละเอียดแล้วเนี่ยเรายังได้ไฟล์ใบรายงานผลวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งต่างๆด้วยนะครับซึ่งที่สำคัญเนี่ย TCASter Mock Exam เนี่ยก็ยังรวบรวมติวเตอร์ชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตจากทาง On Demand นะครับไทยสังคมจากอาจารย์ปิงภาษาอังกฤษจากบาเรนเต้นะครับทาง Topic Academy ก็มาสนับสนุนการออกข้อสอบในส่วนของ PAT 5แล้วก็ PAT 4จะออกข้อสอบโดย Art Studio ส่วน PAT 7เนี่ยก็จะมีในส่วนทีมของนิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเช่นกันครับโดยใบรายงานผลของเรานะครับก็จะบอกได้มากมายเลยครับนอกจากจะบอกว่าคะแนนได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเรายังมีการบอกด้วยว่าคะแนนของน้องเมื่อเทียบกับคนทั้งประเทศที่สอบด้วยกันเนี่ยน้องอยู่ตำแหน่งไหนและที่สำคัญไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ครับคือใบรายงานผลนะครับที่เจาะลึกว่าบทไหนที่น้องต้องแก้ไขนะครับและบทไหนที่น้องเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาจุดอ่อนเจอได้อย่างง่ายดายเลยทำให้น้องเนี่ยสามารถไปวางแผนในการปิดจุดอ่อนเพื่อเพิ่มคะแนนสอบของน้องได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ และปีนี้นะครับของ TCASter เนี่ยเราเป็นระบบสอบออนไลน์ซึ่งน้องๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะดาวน์โหลดโจทย์ออกมาก่อนได้ไหมหรือรูปแบบข้อสอบเป็นยังไงแน่นอนว่าการดาวน์โหลดโจทย์สามารถทำได้ครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดออกมาทำข้างนอกก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไปตอบคำถามในระบบออนไลน์ซึ่งข้อสอบในระบบออนไลน์เนี่ยเราก็มีการดีไซน์ระบบให้ตรงตาม blueprint ทุกประการเลยนะครับแล้วก็มี experience ในการสอบเนี่ยเสมือนจริงสามารถพลิกข้อกลับไปกลับมาได้อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงที่สำคัญครับมีการจับเวลานะครับนับถอยหลังนะครับแบบ real time ในระหว่างสอบด้วยดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะพลาดการจัดการสอบจำลองที่เสมือนจริงนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถสมัครได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม หรือจนกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ทาง TCASter นะครับเขาจะประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือตัวช่วยดีๆที่ช่วยให้น้องเนี่ยสามารถฝึกข้อสอบจำลองได้ก่อนใครนะครับในระบบ TCAS65 ครับ step ที่ 4 นะครับก็คือหลังจากที่เราเนี่ยรู้จุดอ่อนตัวเองจากการทดสอบตัวเองแล้ว เราจะต้องอ่านหนังสือปิดจุดอ่อนเหล่านั้นให้ได้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการอ่านหนังสือปิดจุดอ่อนเนี่ยสามารถทำได้นะครับด้วยการที่หาหนังสือนะครับในบทที่ตัวเองนั้นเป็นจุดอ่อนนะครับ มาย้ำอ่านให้เข้าใจ แล้วก็ทำโจทย์ในบทนั้นซ้ำเยอะๆครับ เพราะการทำแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้คะแนนของน้องเนี่ยสูงขึ้นมาได้ครับ และ step สุดท้ายนะครับคือ step ที่ 5 นะครับ หลังจากที่น้องๆเนี่ยนะครับได้เข้าไปสอบในสนามมาแล้วนะครับ น้องก็จะได้คะแนนออกมา สุดท้ายนะครับก่อนจะยื่นคะแนนต่างๆ เราควรประเมินโอกาสสอบติดให้ดีนะครับ ว่าคะแนนของเรานั้นเหมาะสมที่เรานั้นจะสามารถที่จะเข้าคณะไหนได้บ้าง ซึ่งสำหรับปีนี้นะครับก็จะเป็นความยากของน้องๆ 65 อีกว่าเฮ้ย admission เนี่ยมีเกณฑ์เดียวคือเกณฑ์ admission 1 ที่เกิดขึ้นจากมหาวิทยาลัยเป็นคนกำหนด ก็จะมีความยุ่งยากครับ ดังนั้นครับต้องระวังให้ดีว่าตัวเองนั้นมีความสามารถนะครับกับคะแนนที่มีเนี่ยมันเหมาะกับคณะและมหาลัยที่ตัวเองต้องการจะเข้าหรือเปล่าครับ จบไปแล้วนะครับกับ 5 step ที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็อย่าลืมให้น้องๆเนี่ยไปลอง checklist ตัวเองดู ว่าตัวเองเนี่ยทำครบถึงข้อไหนกันแล้วนะครับ แล้วก็ฝากกระจายและแชร์ต่อคลิปดีๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จะช่วยใน step ต่างๆ ให้น้องๆสามารถบรรลุเป้าหมายได้เนี่ยที่เพจ Facebook tcaster นะครับ หรือว่าเป็นที่ YouTube อันนี้นะครับ tcaster Official คู่หูสอบติดมหาลัยสำหรับวันนี้เนี่ยพี่น็อตก็จะลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย